อย่าลืมกดกันด้วยนะครับ
ครับโอไป EP 4ตอนนี้อยู่กับแอดมินครับเกลียดแอดมินอยู่ครับ
แอดมินมาทำไมไม่รู้เนี่ยโอ้
แอดมินจะ
ไม่อย่ามายืนติดดิ เฮ้ยรถยืนออกไปอย่ามายืนติดลุกไม่ได้
แอดมินทำอะไรอยู่วะ
ลุกไม่ได้บอกว่าลุกไม่ได้บอกว่าลุกไม่ได้
ตอนแรกแอดมินมา แอดมินมา อ๋อ อะไรอ่ะ มันเขียนว่าอะไรวะเคยเกลียนหมู่บ้านเรา
เคยกินหมู่บ้าน
จริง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  โดนแบน ผมไม่เกี่ยวอ่ะ โดน ได้ไง
เจมา
ผมไม่ได้ไม่ใช่ผมเนี่ยนะชื่อหน้ามันเต็มๆเลยนะไอ้รถ อะไรนะ
ผมโดนแอดมินเซนซี
ผมโดนแอดมิน
แบนนะ
แบน ใคร ใครใคร
แอดมินผู้หญิงไหม หรือแอดมินผู้ชายวะ
ใคร ใคร I R
ก็แอดมินผู้หญิงไง
N I R 00 T หรอ
นี่ผมไม่ได้เคลียร์แล้วนะ
เดี๋ยว ผมโดนแบน ได้ไง
วีม้าเป็นสปาเถอะ
ต้องพูดอย่างนี้ดูสิ โดนได้ไงอ่ะ เอามึนนี่ อีพีนี่มัน แกนเกียร์ได้มีไม่หาวอ่ะ
ไม่ได้เกลียร์เขาเรียกว่าแบบ
ผมโดนแบนได้ไง
แจ้ง
แก
โดนแบน
แล้วเกลียดมันว่ะเนี่ย
อะไรผมก็บอกผมซื้อไดมอนด์
ก็นายเก่งไง ใครเหรอ ใคร NIR 00 T ลอง เฮ้ยเขียนผิด แม่งสนุกวะ
อืม
แล้วเดี๋ยวเขียนที่ม็อบก่อนที่ม็อบโดน เดี๋ยวโดน ได้ ไงคะ แกมึงเป็นผู้หญิง
โอ้ย
หมูแม่งตุ๊ด
เขียนคุยเรื่องอ่าวไอ้เหี้ยมัน
โอเคแอดมินแทน
แอดมินเข้ามาโดนเกลียนตั้งแต่EP 4อะ
เฮ้ยจำได้ป่ะคนเนี้ยที่เราฆ่ามาตอนเช้าอ่ะ
ไม่ใช่คนละคน
แล้วคนละคนเล่า
ใช่
มันจะฆ่าเราได้ไง
ไอ้มันชื่อตัวเอนำหน้า
ดุกดุกดุกดี หัด คลิปอยู่ นะ
ยายฮะ
กินหาย กินหาย เกมเรื่องเหงาเยอะ
เอ้ยรู้สึกว่าเราอัดนั้นมา เราอัดนั้นมาอะไรเกียนแล้วเราอัดแล้วไปเกียนบ้านคนอื่นปะวะ สกินแท้หาย
กูจะขอโทษให้เขา
เออดีบอกไม่เกี่ยวนะไปแล้วไปแล้ว
ตัว
เอกมาหนีหนีเอก
โดน
โดน
เกลียน ครับ
โดนเกลียนเอ้ยหาใครมั่วเอาว่าใครเกลียนเอาชื่อใครมั่วเอา
แม่งเอาเยอะ
U T 18 ดีกว่า
เอกนายมีเงินเท่าไหร่ จำจิบจุ๊จุ๊ ผมไม่เกี่ยว ไอเอกสิ อีคนอื่นมันเกี่ยวเลยด้วย แอดมินทำอะไรจะเพิ่มเงินให้ผมอะ เฮ้ยพอเกิดแม่งเพิ่มให้กูประมาณ2 ล้านกว่า คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเลยครับผม
พิมพ์ทำอะไรวะพิมพ์อะไรวะ
ซื้อเพชรหมด ไปซื้อโพเปล่า
ไปที่ซีโพบอก
ไป เงินไม่ พออ่ะ พี่ตามมาไหมกูงง เฮ้ยเมื่อกี้กู ไปครับเงินไม่พอ เยี่ยมต้องพูดอย่างนี้
เอาพูดเงินเลยดีกว่าไหม
ตังค์เนี่ย แอดมินทำอะไร
เอแอดมินอยู่ไหนอะนี่นั่นเหรอ
แอดมินลืมเสกน้ำมาแล้วว่ะแอดมินเสกน้ำแล้วว่ะ
กดเช็คมันนี่ด่วนเลย
เฮ้ย เริ่มมีบัว
ใบบัวใบบัว
มีเริ่มแบบสั่งโคให้เอกแล้วไง ยิงแม่งเหมือนใส่
ใช้ได้อยู่นะ
แม่งอ่าเยอะ ไปตามฟ้าผมมา ไอ้ดูแม่งใจอบัน ไปแล้ว
โอ้
แอดมินตบนี่อ่ะ
ใครกันแน่
อยู่เราไงอ่ะ
ฮะ
อยู่
หมายถึง
พิมพ์อะไรวะ
จะถามว่าอยู่กับเราหรือเปล่าวะ
ใช่เหรอ
อยู่ ตอบให้ไวเลยครับ
อยู่
โย มินไปไหนอยู่ มิน แค่กูอยู่ไหมสัตว์ อีกนี้ก็เกลียดนิดแอะอาจถือ
อัดคลิปอยู่เนี่ยเหรอ
อยู่แม่งก็โคตรเกรียนอ่ะ
แอ๊ะ แกล้ง เฮ้ยอะ
แอดมินทำไมอยู่ตรงพื้นวะ
แอดมินอยู่พื้นเนี่ย
เออ
ถูกแล้วเนี่ย
อาชีพลงในเฟซ
โอ๊ย
ฟังดิ
อ้าวใครตีอ่ะบอกไอ้มีนะ
เฮ้ยขอโพลแอดมินป่ะเผื่อโดนแบนแล้วก็ได้โพลให้เอกป่ะ
โหแม่งแบบได้เกียรติมาก
ก็ไปรหัสใหม่กัน
เออ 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 เฮ้ยกูโดนอะไรวะ
เออล็อกเก็ต
เออ
ซอสบี้ฮะ หนูเป็ด
อ๋อนี่มันเปิดแอดมินเปิด ตบพวกมันให้
แอดมินทำอะไรวะ
เปิดของไอ้ดู
เปิดกล่องนู้นแล้วก็โดนของมาแล้วด้วย
เอ้ยแอดมินเอาอะไรอ่ะ
ไม่รู้ ถามไม่เอกดีมันเขียนอะไรไม่รู้อ่ะ
เออ
ไปก่อนมันเอาอะไรไปวะไอรอนโคบ
แอดมินเริ่มแล้วไง
เฮ้ยแอดมินอย่า
แอ
ผมเคยเกลียนแล้วผมเลิกเกลียนแล้วอย่านะแอดมิน
ดทำไม แอดทำไมโอ้เริ่มขู่แล้วตอนนี้เราไม่กลัวแล้ว กลับกล้อง
ถ้าเราบุกกับมันนี่เราตายห่า
แอดมินตัวนี้มันไม่ได้โหดนะ นี่ขอโพดีแอดมินคนนี้มันใจดีนะ
ขอโพ
แต่
นะ
แอดมินคนนี้มันใจดีแต่แอดมินผู้หญิงมันเห็นมันจะแบน
เฮ้ยเปิดประตูให้กูด้วย
กูเอ็ดมินถอดไปแล้ว
ขอโพ
แอดมินเป็นไหนวะ
บ้านแอดมินอยู่ใกล้ๆเองนะเว้ย
ไม่ใช่อ่ะ
หมู่บ้านแอดมินนะเคยไปเกียนอยู่นู่น
เนี่ยแอดมินกำลังขึ้นไป แอดขอโพหน่อยดิแอด
แอด
ก็
บอกดีขอโพแอดมินโดนเกียนทุกบ้าน
ทุย
ชื่อใครดีชื่อ EAK
ลองดิ
โอเค เชื่อไอ้หมูมันดีละ
ตัวนำเลยนะมึง เฮ้ยยังมึงยังไงเนี่ย
เอาชื่อใครดีลองสแคปแบบไหน นี่เอาไว้ชื่อ ASHLEY ดีกว่า
เอาชื่ออื่นก็ไม่เกียร์อีกทีนี่
เอาดิน่าจะคุ้นนะเอ้ยใครทุบตรงเนี้ย ใครทุบโต๊ะไปอ่ะ
ไม่รู้เป็นตั้งนานละ
เป็นตั้งแต่เมื่อวาน2
ยิงปืน
วันที่แล้ว
แอดมินโดนเกียร์ทุบ
มึงเกลียนเหรอ มึงเกลียนเหรอตบมึงตบมึงอีกแล้ว เฮ้ยมีเสียงอะ
I want the fuck say
ตึงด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 ึง ยิงไม่ได้หรอกตอน อยู่ในน้ำ
อยู่ในน้ำ
อ๋อกูรู้แหละ แอดมินใครทุบโต๊ะบ้านผมไม่รู้อ่ะ
มาคายไง
เอาอย่างนี้เลยกว่าแอดมินไข่มันขโมยเพชรเราไว้50 เม็ด
ใครมันจะเชื่อว่ามันจะลองของ
เออ
เอาค่ะ
แอด ผมอัด คลิป อยู่ นะ
อ้าวเปิดกล่องผมเนี่ย
ดู เลย
ไปโพสต์ลง YouTube นะพวกเนี้ย
เออไงเดี๋ยวโพสแป๊บนึง แกดมิน
บอกแอดมินถ้าเกิดไม่อยากลง YouTube เอาโพสต์เทคมา
ดาราดัง ลงแป๊บได้ไหม เฮ้ยเขียนที่ YouTube กูเขียนอยู่เดียว
YouTube YouTube
YouTube ก็กดแล้วอีดีใจ เฮ้ยเป็นคนทีวีมาหาเราว่ะ
อย่ารับนะ รับ
โอเวอร์ไฮจริง
บอกแอดมินดีขอ protect
ขออีกสิคะ
ขอหน่อย นะ
นี่โดนแบนยกแก๊งอะ
ดา ลา
พอขอปุ๊บอะทำตรงไหนก็ได้เอากล่องไม่ล็อกกล่อง
ดัง
แล้วก็ใส่ protect ลงไป
แป๊บหนึ่ง
วางฝังใต้ดิน
หน่อย
ยังไงมันก็มองเห็น
โดนแบน
นะ
ฮะ ของละ
เอ้ยเอกแล้วเอกเตรียมตัวไว้เลย
ขออะไรเหรอเตรียมตัวอะไร
protect
ทำไมเหรอ
โดนแน่โดนแบนแน่เลยตอนนี้
ผมใส่ชื่อคนอื่นไว้แล้วผมใส่ชื่อรหัสต่อไปไว้แล้ว กันให้หมูแจ้ง
เอ้ย ติดบั๊กเก้าอี้
นั่งค้างเลยอ่ะ
อ้าว เฮ้ย
เอ๊ะเหมือนจะค้าง
อะไรวะ
เออเหมือนกันเลย
ดู เฮ้ยมันจะโดนแบนยกแก๊งเลยนะ
เฮ้ยค้างว่ะ
ออกเข้าใหม่เลยดิ
เราจะปิดอ่ะ
เหมือนเซิร์ฟจะ
ไม่ใช่แต่เซิร์ฟปิดจะเขียนว่าคอร์สเซิร์ฟเวอร์คอร์ส เออเซิร์ฟปิดวะ
แล้วมัน